thank you ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิกอินในกานะคะวันนี้กีกกับไทเลอร์จะพามาทํางานด้วยวันนี้เรามาอีอุปรกรณ์ใหม่มานําเสนอนะคะกิกมีของเล่นใหม่จะมาอวดเดี๋ยวแป๊บนึงนะก้าว <Gal. S 3> customer number ก้าอันนี้ <it> เป็นที่เรียกคิวลูกค้านะคะกาโอ้ <Gal>. oh. นี ค่ะเดี๋ยวจะมาแนะนําว่ามันทานํางานยังไงก็คือปกติแล้วเนี่ยกิ๊จะจดชื่อลูกค้านะคะแล้วพอ,อพี่จ้าเสร็จกิ๊กก็จะเรียกชื่อแต่ว่ามันแบบบางทีมางานแบบนี้เสียงดังลูกค้าก็จะไม่ได้ยินนะคะก็เลยได้เจ้าหนี้มาแล้วพอเรากดเรียกนะคะเจ้าหนี้ก็จะส่งเสียงหรือว่าสั่นนะคะเพื่อจะเตือนว่าพี่จ้าของคุณพร้อมแล้วนะแล้วลูกค้าก็จะมานะคะเดี๋ยวกิ๊กจะมาทดลองให้ดูอันนี้เป็นเบอร์ ูนย์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งสมมุติว่าลูกค้าเบอร์หนึ่งได้นี่ไปบบแล้วแล้วก็ไปนั่งรอพิซซ่าพอพิซซ่าสุกแล้วนะคะกิ๊กก็จะกดแล้วก็เรียกเบอร์หนึ่งที่อยู่กับลูกค้าก็จะส่นแบบนี้นะคะ่ะลูกค้าก็จะรู้ว่าจะต้องมารับพิซซ่าแล้วเจ๋งไหมล่ะ วันนี้กีก็จะลองใช้เป็นครั้งแรกนะคะเต้นมากๆเลยอยากให้มีลูกค้าคนแรกเลยอยากลองใช้ Yeah, I would do that one try. <laughs> I don't have to call the name anymore because I have a little buzzer. It's oh. gonna beep when it's ready. Perfect. Thank you. Okay. Number eight. Thank eight. you. Two. It's gonna be 1166. Alright. Yeah. Alright. Alright. it's gonna beep when it's ready. Alright, thank, <laughs> you. thank you. Two pepperoni. Yes. Yeah. Thank you. Thank you, too. Appreciate it. A little, little kid just walked right up to A little kid with a little a sucker thing in his mouth, a little binky. Just a baby. Walked right up to Buddy. I was like, oh my god, it's gonna be horrible. And then Buddy just slowly walked over to him and licked his face. Oh. ก็คือหน้าฮาวายเอี้ยนที่ลูกค้าเพิ่มเพิ่มเป็นเ e ปเปอร์โรนีกับมีมะกอกนะคะส่วนอันนี้เป็นหน้าคาบอยไทยของเราค่ะก็จะมีนี่ก็คือหมูสับหมูบดท,ที่ใส่ผัดพริกแกงเข้าไปด้วยแล้วก็มีเห็ดนะคะกับเ e ปเปอร์โรนีค่ะส่วนอันนี้ลูกค้าเอาแค่ชีสกับมะกอกเท่านั้นเองค่ะ Pretty good, though. Every time I see to walk over with like their bowl, things, it looks really good. So uh, just the cheese. You need all? คุดทุกคนที่กดเข้ามาดูนะคะวันนี้คลิปของกิ๊กก็จะจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวก็ขอตัวไปเก็บร้านกลับน,นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้กิ๊กถึง2 0 0 0 0คนเร็วๆนะคะไลค์ like, แล้วก็ subscribe เพราะว่าคลิกจากมี20,000 subscriber ช่วยด้วยครับผม What are you doing, babe? What? <laughs> Stop! <laughs> what are you gonna do about it? I'm all close on your face.